คุยกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณใหญ่ คุณ
ตาบัง
คุณใหญ่คุณ คือสูงของคุณโอเคนะครับ พี่แจ๊คคุณอยากลองเป็นก่อนดีขอบคุณครับ
ได้
จอม สวัสดีครับจอมนะครับยินดีได้รู้จักทุกคนนะครับ ต่อไปครับคุณใหญ่ครับ สวัสดีผมจอม ขอโทษนะครับมีใครมียาดมไหมแถวหน้าเป็นคุณมาแล้วสมุนดมครับ
ไอ้โตเรา
เก่งมาก
เก่งมาก
คุณใหญ่ขอรับกับผมยังไม่เห็นคุณใหญ่จากทำอะไรสักนิดเลย คุณใหญ่แค่ทักทาย
เก่งมาก
เก่ง อ่ะถ้าเก่งมากขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว โอเค
เก่งที่สุดเลย
เต็มที่เหลือเกิน
อ่ะเราทักทายกันแบบซีรีส์ไปแล้วให้ทักทายแบบชีวิตจริงกันบ้าง
ครับ ได้ครับผม
อ่ะให้แนะนำตัวกันหน่อยครับเป็นใครกันบ้าง รู้จักกันอยู่แล้วแหละแต่อีกสักรอบหนึ่งครับ
ได้ครับสวัสดีครับนนกุลนะครับ Hello everyone, I'm นนกุล大家好，我是นนกุล
Wow! Welcome in the van! เก่งมาก In the van, make some noise! Wow, good job! ไปครับ แค่นั้นแหละ
สวัสดีครับไบร์ทนะครับ
โอเคพี่แจ็ค ไม่ต้องทำอะไรแล้วพูดวนกันแค่ทักทาย
แค่ทักทายหมดไปแล้ว
10 นาที10 นาทีไม่เอางี้ดีกว่าไหนๆก็มีโอกาสได้มาแล้วครับต้องบอกว่า